ทุกวันเป็นวันครอบครัวค่ะ อยากให้ทุกคนได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวให้เยอะค่ะ
ครอบครัวเป็นจุดเล็กที่สุดในสังคม ซึ่งมีความสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวเข้มแข็ง สังคมก็จะเข้มแข็ง สังคมก็จะอบอุ่น ถ้าครอบครัวไม่มีปัญหา สังคมก็ไม่มีปัญหา ประเทศชาติก็ไม่มีปัญหาตามไปด้วย เพราะฉะนั้นมาช่วยกันทำทุกวันให้เป็นวันของครอบครัว ให้ครอบครัวอบอุ่นเข้มแข็งจะได้ไม่มีปัญหา ไม่ว่าแก่สังคมหรือประเทศชาติครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะที่ว่าทุกวันสามารถจะเป็นวันของครอบครัวได้ค่ะ อยู่ที่สมาชิกในครอบครัวที่จะต้องลงมือทำใช้ทุกวันแล้วก็ทุกนาทีที่อยู่ด้วยกันให้มีค่ามากที่สุด เพราะว่าครอบครัวมีความสำคัญค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกๆวันเป็นวันของครอบครัวค่ะ
เพราะฉะนั้นมาช่วยกันทำทุกวันให้เป็นวันของครอบครัว ให้ครอบครัวอบอุ่นเข้มแข็งจะได้ไม่มีปัญหา ไม่ว่าแก่สังคมหรือประเทศชาติครับ ด้วยระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการส่งเสริมและประสานงานสตรีแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการส่งเสริมและประสานงานสถาบันครอบครัวแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดให้มีการจัดสมัชชาสตรีและสมัชชาครอบครัวระดับจังหวัดและระดับชาติอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง
ในนามตัวแทนผู้เข้าร่วมประชุมสมัชชาสตรีและครอบครัวระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งประกอบไปด้วยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน กลุ่มตัวแทนสตรีและครอบครัวจาก เจ็ดสิบหก จังหวัด และกรุงเทพมหานคร ซึ่งต่างมีความตระหนักและห่วงใยต่อสถานการณ์สตรีและครอบครัวในปัจจุบัน จึงได้มีฉันทามติร่วมกันเพื่อเสนอแนวทางในการพัฒนานโยบายและมาตรการในการเสริมสร้างศักยภาพของสตรี
การประชุมสมัชชาสตรีและครอบครัวแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะ ปีนี้เนี่ยเราจัดมาปีปีที่ห้าแล้ว ทุกปีเราอาจจะจัดแยกกัน ปีนี้เราจัดรวมกัน เอ่อ เราจัดเพื่อให้ ทุกภาคส่วน ทั้งภาคประชาชน ภาคการเมือง ภาคสังคมนะครับ แล้วก็ภาครัฐ ภาคเอกชนเนี่ยมาร่วมกันคิดเสนอแนะ ปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับสตรีและครอบครัว แล้วก็เสนอแนะวิธีการแก้ไขเพื่อให้รัฐบาลรับไป พัฒนาให้เป็นนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ซึ่งถ้าหากว่ารัฐบาลรับไปแก้ไขปัญหาก็จะเกิดผลดีอย่างยิ่ง เพราะปัญหาเกิดขึ้นจากการนำเสนอของภาคประชาชนและทุกภาคส่วนโดยตรง และรัฐบาลก็รับไปโดยตรง วันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านก็มารับข้อเสนอเหล่านั้นไป และท่านก็บอกว่าจะนำเสนอรัฐบาลเพื่อออกมาตรการอะไรต่างๆมาดูแลตามข้อเสนอของสมัชชา ซึ่ง ข้อเสนอของสมัชชาก็จะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับสตรีและเรื่องครอบครัวนะครับปีนี้ก็มีอยู่สี่เรื่องเรื่องแรกคือเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พร้อมเรื่องที่สองก็คือเรื่องเอ่อความรุนแรงต่อเด็กสตรีและคนในครอบครัวเรื่องที่สามคือการเสริมพลังเครือข่ายในการทำงานเรื่องสตรีและครอบครัวให้เข้มแข็งและเรื่องสุดท้ายคือการสร้างประชากรให้มีคุณภาพและสมดุลตอนนี้คนเราเกิดน้อยนะครับเราอยากให้มีประชากรที่มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องมีมาตรการมีวิธีการเขาก็เสนอเรื่องนี้ให้รัฐบาลรับไปพิจารณาดำเนินการครับ
ในส่วนของการประชุมวันนี้นะคะเป็นการประชุมที่ เขาเรียกว่ารวมเรื่องของผู้หญิงเรื่องครอบครัวเนี่ยเข้ามาด้วยกันนะคะคือในโอกาสที่กระทรวงพม.แล้วก็ในส่วนของเครือข่ายการทำงานเนี่ยทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ มีการทำงานในเรื่องของการรับเรื่องราวการแก้ไขปัญหาหรือว่าการวางยุทธศาสตร์เพื่อนำไปสู่การทำเป็นประเด็นเสนอ ยุทธศาสตร์นโยบายเรื่องเรื่องผู้หญิงเรื่องครอบครัวนะก็มีการจัดประชุมนะผู้ที่เข้ามาร่วมก็จะเป็น ผู้แทนในส่วนของทั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นหรือว่าในส่วนขององค์กรปกครองนะแล้วก็ เจ้าหน้าที่จากกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ ทั้งกระทรวงสาธารณสุขตำรวจนะคะแล้วก็กระทรวง การพัฒนาสังคม แล้วก็จะเห็นมีส่วนราชการที่เป็นการปกครองพิเศษก็จะมีกรุงเทพมหานครแล้วก็เครือข่ายชุมชน เราเท่าที่ทราบก็จะมีคณะกรรมการพัฒนาสตรีจากจังหวัดต่างๆเนี่ยเข้ามารับรับฟังแล้วก็เสนอข้อคิดเห็นนะคะ การประชุมวันนี้เนี่ยสำหรับ ในห้องที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยจะเป็นเรื่องของคือก่อนหน้านั้นมีการประชุมมาแล้วนะคะเป็นการเตรียมประชุมกันกลุ่มเล็กสำหรับการที่จะเสนอประเด็นต่อสมัชชา ครอบครัว นะคะในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของความแรงต่อเด็กต่อผู้หญิงและความแรงในครอบครัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอพูดถึงประเด็นในเรื่องวันนี้หน่อยครับ
วันนี้งานสมัชชาสตรีและครอบครัวหัวข้อที่ทางห้องพี่ได้มีการพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องของการเสริมพลังครอบครัว เพื่อสร้างสมดุล ประชากรอย่างมีคุณภาพนะครับความหมายก็คือว่าตอนนี้ในห้องเนี่ยเราคุยกันว่า อัตราการเกิดของเด็กไทยตอนนี้เริ่มมีแนวโน้มที่ลดลงเรื่อยๆ แต่ว่าอัตราของการ ดำรงชีวิตของผู้สูงอายุตอนนี้มันมันสูงขึ้นแล้วก็มีการทำนายว่า อีกสัก เจ็ดปีสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย จำนวนตัวเลขของคนไทยเนี่ยก็จะลดจำนวนลงเนื่องจากว่ามีผู้สูงเยอะที่เสียชีวิตแต่ว่ามีเด็กที่เกิดเนี่ยลดน้อยลงเขาก็กลัวกันว่าต่อไปเนี่ย ประชากรในวัยแรงงานของเรานะฮะ ก็จะลดน้อยลงไปนะครับเด็กๆที่วิ่งเล่นตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆก็จะลดน้อยลงก็เลยมาคุยกันว่าเอ๊ะเราควรจะมีมาตรการในการที่จะส่งเสริมการเกิดเด็กอย่างมีคุณภาพไหมคือเมื่อสัก สองสาม ปีหรือว่าสัก สิบปียี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเรามีการคุยกันเยอะเรื่องของการคุมกำเนิดการวางแผนประชากร มีลูกมากจะยากจนนะเดี๋ยวนี้กำลังจะมีความคิดใหม่ว่า เราควรที่จะส่งเสริมให้คนมีลูกมากขึ้นไหมนะห้องนี้กำลังคุยกันเรื่องนี้แหละครับ
สวัสดีครับ ช่วยสรุปเรื่องที่พูดมาในวันนี้ด้วยครับ
ครับคือในในห้องเนี่ยเป็นห้องที่พูดถึงเรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายนะครับเพื่อจะไปพัฒนาสตรีและครอบครัวเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญจะพูดถึงเรื่องของทำยังไงให้เครือข่ายการทำงานทางสังคมทั้งหลายเนี่ยเกิดความแข็งแรงนะครับ ผลสรุปโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมุ่งไปที่การส่งเสริมให้เกิดเครือข่ายระดับท้องถิ่นนะฮะเป็นเป็นสำคัญเพราะว่าโอเคละสังคมไทยก็เรื่องณขณะนี้เรื่องของท้องถิ่นเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอเนี่ยก็จะค่อนข้างมุ่งมาที่ว่าเอ่อคือคือประเด็นของเราคือทำยังไงนะครับให้เกิด เกิดเจ้าภาพหรือเกิดกลไกที่จะมาเป็นผู้บริหารจัดการให้เครือข่ายเกิดความเข้มแข็งนะครับเอ่อเช่นเครือข่ายมันต้องมีเรื่องของการเสริมสร้างสมรรถนะ มีการเสริมสร้างเอ่อให้เกิดพลังร่วมกันเกิดความร่วมไม้ร่วมมือนะครับอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องของเป้าประสงค์ที่ต้องทำให้เกิด ก็ข้อเสนอก็น่าจะออกมาตอบประมาณนี้ครับว่า ก็อยากให้ทางทางเจ้าภาพหลักสองเจ้าเนี่ยคือฝั่งกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับกับฝั่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับเกิดการเชื่อมกันนะครับโดยที่ ถ้าจะลงไปที่ระดับพื้นที่เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นที่กลไกระดับจังหวัดนะก็อยากให้มีทางทางสายกระทรวงพัฒนาสังคมคือทางทางฝ่ายพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดนะที่เราเรียกพมจเนี่ยนะครับกับน่าจะมีตัวที่เป็นตัวแทนของกลไกระดับจังหวัดของสายมหาดไทยนะมามาเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับที่จะเชื่อมลงมายังโครงสร้างส่วนท้องถิ่นก็คือศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนนะครับที่เรียกว่าสพคเนี่ยนะครับกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่น่าจะเป็นพื้นที่เป็นกลไกเชิงพื้นที่นะครับทำให้เกิดกระบวนการของการพัฒนาเครือข่ายร่วมกันนะภาพภาพจะเป็นประมาณนี้นะครับว่าว่ามีกลไกจากหลายๆระดับนะครับจากจากส่วนที่เป็นท้องที่นะครับและส่วนท้องถิ่นเนี่ยคือคือระดับจังหวัดลงมาเชื่อมถึงระดับท้องที่ทั้งหลายนะภาพประมาณ
ในการ อภิปรายเรื่องเรื่อง ข้อเสนอนโยบายเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะคะก็มีการเสนอสรุปออกมานะคะว่ามี มาตรการสามมาตรการเร่งด่วนนะคะที่ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยรับไปดำเนินการเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการลดจำนวนการตั้งตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ได้มีการเสนอให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปดำเนินการอย่างเช่นกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยประกาศจุดยืนว่าจะต้อง จัดให้มีการเรียนการสอนเรื่องเพศศึกษาที่รอบด้านเนี่ยในสถานศึกษาทุกระดับทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะคะก็จะจัดให้มีคลินิกบริการเรื่องคุมกำเนิดนะคะให้กว้างขวางครอบคลุม ประชาประชากรทุก ทุกวัยไม่ใช่เฉพาะวัยที่แต่งแต่งงานแล้วเท่านั้นนะคะก็คือวัยรุ่นคนโสดเนี่ยก็ต้องได้รับความรู้ด้วยทั้งหญิงทั้งชายนะคะกระทรวงแรงงานก็ต้องไปดูแลลูกจ้างในสถานประกอบการในโรงงานต่างๆนะคะซึ่งส่วนหนึ่งก็ยังเป็นเยาวชนอยู่ให้มีทั้งความรู้แล้วก็ได้รับบริการ ข้อเสนอส่วนที่สองเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่า ช่วยลดการตีตราทางสังคม เนื่องจากว่าปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเนี่ย มันเกิดขึ้นอยู่แบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีการเขาเรียกว่าตัดสินลงโทษกันทางสังคมนะคะเพราะฉะนั้นมาตรการในเรื่องนี้ก็จะประกอบไปด้วยอย่างเช่นกรมประชาสัมพันธ์หรือว่าสื่อภายใต้การกำกับดูแลของรัฐเนี่ยต้องมาช่วยกันในการรณรงค์สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อม ไม่ใช่ปล่อยให้มีการเขาเรียกว่าใช้คำพูดที่ไม่ดีนะคะอย่างเช่นท้องไม่มีพ่อลูกไม่มีพ่อพวกนี้ซึ่งจะทำให้เป็นการซ้ำเติมปัญหา ส่วนที่สามเนี่ยเป็นเรื่องมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการลดผลกระทบที่ติดตามมาเมื่อเกิดปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมไปแล้วนะคะอย่างเช่นการให้สามกระทรวงหลักคือกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการนะคะจับมือกันทำระบบช่วยเหลือดูแลผู้ที่ประสบปัญหาตั้งครรภ์ไม่พร้อมทั้งที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปก็ตามนะคะเรื่องของการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาสนับสนุนให้ในในในจังหวัดเนี่ยมีศูนย์ ดูแลเด็กชั่วคราวนะคะเพื่อให้แม่ซึ่งคลอดลูกแล้วยังไม่พร้อมจะเลี้ยงดูเองเนี่ยได้มีเขาเรียกว่า มีสถานที่ที่จะ ฝากลูกไว้นะคะหนึ่งปีสองปีสามปีไปเรียนหนังสือให้จบหางานทำให้ได้ก่อนแล้วค่อยกลับมารับลูกไปเลี้ยงซึ่งตรงนี้จะช่วยลดปัญหา เขาเรียกว่า อย่างที่ทิ้งไว้ในที่สาธารณะต่างๆทิ้งเด็กพวกนี้นะคะก็จะมีทางเลือกมากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้ที่เรามีคือมียกบุตรบุญธรรมแต่ถ้าไม่ต้องการยกบุตรบุญธรรมอยากเลี้ยงเองแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อม ยังต้องเรียนหนังสืออีกอีกสองปีให้จบหางานทำก่อนแบบนี้ก็จะเป็นศูนย์ที่เราเรียกว่าศูนย์ศูนย์เด็กเล็กชั่วคราวค่ะช่วยดูแลก็จะเป็นสาม สามมาตรการสามด้านแบบนี้โดยทั้งหมดนี้ขอให้รัฐบาลดำเนินการภายในหนึ่งปีเนื่องจากว่าทุกอย่างพร้อมแล้วขอเพียงแค่ประกาศนโยบายแล้วก็ลงมือเท่านั้นค่ะ
ก็การพูดคุยนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ก็เป็นการระดมความเห็นนะครับก็ในห้องก็มีคนที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันอยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ คนนะครับก็มาจาก ตัวแทนของหลายๆส่วนนะครับทั้งข้าราชการทั้ง ชาวบ้านทั้งสสนะครับหลายท่านก็มานั่งคุยกันแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วพอเห็น สถานการณ์ของประชากรเนี่ยทุกคนก็เห็นตรงกันฮะว่าเราควรที่จะมีการรณรงค์ให้ เกิดการเกิดของเด็กอย่างมีคุณภาพเพิ่มขึ้น
อยากให้ท่านฝากถึงผู้ชมทางบ้านเลยครับผม
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็อยากจะบอกว่าครอบครัวเป็นจุดเล็กที่สุดในสังคมซึ่งมีความสำคัญที่สุดนะครับถ้าครอบครัวอบอุ่นครอบครัวเข้มแข็งสังคมก็จะเข้มแข็งสังคมก็จะอบอุ่นถ้าครอบครัวไม่มีปัญหาสังคมก็ไม่มีปัญหาประเทศชาติก็ไม่มีปัญหาตามไปด้วยเพราะฉะนั้นมาช่วยกันทำทุกวันให้เป็นวันแห่งครอบครัวให้ครอบครัวอบอุ่นเข้มแข็งจะได้ไม่มีปัญหาไม่ว่าแก่สังคมหรือประเทศชาติครับ
ขอบคุณครับ
ทุกวันเป็นวันครอบครัวค่ะ อยากให้ทุกคนได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวให้เยอะค่ะ
ครอบครัวเป็นจุดเล็กที่สุดในสังคมซึ่งมีความสำคัญที่สุดนะครับถ้าครอบครัวอบอุ่นครอบครัวเข้มแข็งสังคมก็จะเข้มแข็งสังคมก็จะอบอุ่นถ้าครอบครัวไม่มีปัญหาสังคมก็ไม่มีปัญหาประเทศชาติก็ไม่มีปัญหาตามไปด้วยเพราะฉะนั้นมาช่วยกันทำทุกวันให้เป็นวันแห่งครอบครัวให้ครอบครัวอบอุ่นเข้มแข็งจะได้ไม่มีปัญหาไม่ว่าแก่สังคมหรือประเทศชาติครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะที่ว่าทุกวันสามารถจะเป็นวันของครอบครัวได้ค่ะ อยู่ที่สมาชิกในครอบครัวที่จะต้องลงมือทำใช้ทุกวันแล้วก็ทุกนาทีที่อยู่ด้วยกันให้มีค่ามากที่สุด เพราะว่าครอบครัวมีความสำคัญค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกๆวันเป็นวันของครอบครัวค่ะ
เพราะฉะนั้นมาช่วยกันทำทุกวันให้เป็นวันแห่งครอบครัวให้ครอบครัวอบอุ่นเข้มแข็งจะได้ไม่มีปัญหาไม่ว่าแก่สังคมหรือประเทศชาติครับ
กลับมาพบเรื่องราวดีๆของสตรีและครอบครัวได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ